ทอดยาวเราจะเดินไปทางไหน หากไม่มีเส้นชัยกำหนดไว้
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองและหนังสือพิมพ์เฟซไลน์นิวสื่อออนไลน์กำลังเป็นที่นิยมของผู้บริโภคข่าวสาร อยู่ในเวลานี้ ประจำวันอาทิตย์ที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ไปชมการแข่งขันฟุตบอลรายการช้างจูเนียร์คัพ 2023 ในรุ่น 13 ปี แมตช์ชิงชนะเลิศเพื่อหาทีมหนึ่งเดียวเดินทางไปฝึกฝีเท้าและได้สัมผัสนักเตะที่สโมสรเลสเตอร์ซิตี้ประเทศอังกฤษ เป็นการพบกันระหว่างอัสสัมชัญธนบุรีกับการท่าเรือ FC ที่สนามสโมสรโปลิศเทโร FC ถนนวิภาวดีรังสิตกรุงเทพมหานคร คิกออฟเวลา 15นาฬิกา30 นาที เปิดเกมการแข่งขันการท่าเรือ FC เป็นฝ่ายเริ่มเล่นก่อน เกมโดยรวมแล้วทันกันทั้งคู่ สู้กันในแดนกลางเป็นส่วนใหญ่ จบเกม 30 นาทีแรกเสมอกันอยู่0ประตูต่อ0เข้าสู่ครึ่งเวลาหลังเปิดเกมขึ้นมา การท่าเรือเป็นฝ่ายยิงขึ้นนำไปก่อน1ประตูต่อ0ถัดมาอีก1นาทีอัสสัมชัญธนบุรีตามตีเสมอ1ประตูต่อ1แต่ก่อนหมดเวลาการแข่งขันประมาณ10นาที การท่าเรือแผ่วปลายให้เห็นเด่นชัดกำลังถดถอย โดนอัสสัมชัญธนบุรีบวกประตูเพิ่มไปอีก3เม็ด จบเกมการแข่งขันอัสสัมชัญธนบุรีเอาชนะการท่าเรือ FC ไปได้4ประตูต่อ1รายการช้างจูเนียร์คัพ 2023 ทีมอัสสัมชัญธนบุรีได้บินลัดฟ้าไปหาประสบการณ์และฝึกฝีเท้ากับนักเตะสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษ
ทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีด้วยนะคนด้วยนะครับว่าใคร